ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้วันเสาร์ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ลิเวอร์พูล จะ อุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการนัดแรกในวันนี้นะครับ ที่ฮ่องกงนะครับ โดยจะ ลงเล่นพบกับ เอซี มิลาน เอซี มิลานนี่เพิ่งอุ่นเครื่อง แพ้อาร์เซนอลที่สิงคโปร์ไปเมื่อวันซืนนี้นะครับ วันนี้ จะได้อุ่นเครื่องกับลิเวอร์พูลนะครับที่ฮ่องกงนะครับ Standard Chartered Bank เป็น ผู้จัดนะครับ เป็นสปอนเซอร์หลัก ฮูโก้ เอกิติเก้นี่เดินทางไปถึงฮ่องกงเรียบร้อยนะครับ ตามข่าวนี่ก็ได้ไป พบปะทักทายกับเพื่อนร่วมทีม ในสนามซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ ลงซ้อม กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับ และก็คาดว่า อาร์เนอร์ ชลอตเองก็อาจจะลองใส่ชื่อนะครับเอกิติเก้ลงอุ่นเครื่อง นัดนัดที่เจอกับเอซีมิลานมิลานในวันนี้แหละนะครับ เพราะว่าเขามีโควต้าเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัดนะครับ ฟุตบอลอุ่นเครื่องก็ไม่ได้เป็นจริงจังอะไรมากก็ อาจจะได้เห็น ฟอร์มการเล่นของเอกิติเก้นะครับ ในส่วน การเปิดตัวอย่างเป็นทางการทราบทราบมาอีกนะครับว่า เพราะว่าทีมงานของ ลิเวอร์พูลเนี่ย มาทัวร์เอเชียกันหมดนะครับ ก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับ เปิดตัว ชูเสื้อนะครับ บทให้สัมภาษณ์เอกิติเก้อย่างเป็นทางการก็เดี๋ยวคาดว่าจะ มี ตามออกมาไม่ช้าไม่นานนะครับ ข่าวความเคลื่อนไหว ในตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ โอ้โห หลังจากที่อเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับ ออกมา ประกาศ อยากย้ายทีม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ปวดเลยนะครับ <laughs> ในขณะที่ทีมอื่นๆที่ เล็งตาเป็นมันนะครับ หลายทีมนะครับ ทีมชั้นนำหลายทีมไม่เว้น แม้กระทั่ง ทีมรักของเรานะครับลิเวอร์พูลเองก็ ล็อกเป้านะครับอเล็กซานเดอร์ อิซักนี่เป็นเป้าหมายหลักเลย เพราะว่า เพื่อจะมา เป็นหนึ่งใน ผู้เล่น ตามแผนการ ทำทีมในระยะยาวของลิเวอร์พูลนะครับ ก็โอ้แต่ค่าตัวนี่น่าจะ เป็นประเด็นอยู่พอสมควรนะครับ ข่าว นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยากได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ หกพันสี่ร้อย ห้าร้อย ล้านบาทเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นไปได้ขนาดไหนนะครับ รวมทั้งค่าตัวที่อเล็กซานเดอร์ อิซักอาจจะต้องเรียกร้อง เพิ่มขึ้นจากที่ได้รับจากสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในขณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นอาจจะเป็นประเด็น หนึ่งที่ทำให้อิซักอาจจะขอ ขึ้นบัญชีย้ายตัวนะครับ หรือว่าจะไปโกง สัญญาใหม่กับ เรียกว่า แหมมันเป็นจิตวิทยาเอาสัญญาใหม่กับ เพิ่มค่าตัวกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ตอนนี้อิซักน่าจะได้ค่าตัวอยู่ประมาณสักแสนสองหมื่นแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งซึ่งก็ไม่ได้น้อยนะครับ ทีมระดับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ไม่เหมือนทีม เงินถุงเงินถังอย่าง ทีมอื่นเขานะครับ ก็เดี๋ยวติดตามนะครับว่า ดีลนี้จะ จบอย่างไรในกรณีของอเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับ ซึ่ง ลิเวอร์พูลก็มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวแหละนะครับ สื่อ ต่างๆก็ ให้น้ำหนักมาที่ลิเวอร์พูลนะครับ แต่จะจบอย่างไรก็เดี๋ยวติดตามกัน ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ มันมันตกลงมันจบวันที่เก้าที่สิบสิงหาคมนี้หรือว่า ลากยาวไปถึงเดือนกันยายนก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปเช็คกันให้ชัวร์อีกทีนึงนะครับ เพราะว่ายังมีดีลต่างๆอีกที่จะต้องมาลิเวอร์พูลเองนะครับ นอกจาก มองหาตัวที่จะต้องมา เป็นแนวรุกนะครับ ด้วยความที่อาจจะ หนึ่ง ลุยส์ ดิอาซก็อยากย้ายทีม อยู่ด้วยนะครับ อายุก็มากแล้ว นูนเยสเองก็ เดิมทีก็ งอนเง่นงอนเง่นอยู่ แม้ว่า แต่ก็ว่าในช่วงต่อ ออกอุ่นเครื่องนัดที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีก็อาจจะมีโอกาสได้ ได้รับโอกาสต่อนะครับ แต่ว่าก็นะถ้ามองโดยระยะยาวนี่เชื่อว่า บอร์ดสโมสรลิเวอร์พูลก็อาจจะมอง มองหาผู้เล่นที่ มีศักยภาพแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย ซึ่ง แน่นอนชั่วโมงนี้ก็ เอกฉันท์นะครับอเล็กซานเดอร์ อิซักน่าจะเป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลก็ติดตามนะครับ แผงกองหลังเองนะครับมาร์เกฮีก็ ก็น่าจะ เป็นหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลนะครับ แต่ในใน ในกรณีของเกฮีนี่อาจจะลองรอได้นะครับ เพราะว่า สัญญากับคริสตัลพาเลซที่จะหมดในฤดูกาลหน้านะครับก็ แต่ถ้าซื้อตัวก็ในฤดูกาลนี้ถ้าเกฮี ยินดีที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับ แล้วพาเลซเองก็ อยากจะได้อะไรติดไม้ติดมือบ้างก็ ก็คงไม่ไม่ไม่สูงจนเกินไป อาจจะอยู่ในระดับ สามสิบ สี่สิบ ล้านปอนด์ ไม่เกิน ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ ก็เดี๋ยวติดตาม นะครับ ในส่วนของดีลของโรดริโก้นี่ ถ้าอีซักมานี่ โรดริโก้นี่อาจจะต้อง ละไว้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว แหมนะ เยอะแยะไปหมดแหละช่วงนี้นะครับ มันตลาดช่วงนี้กลายเป็นตลาดของลิเวอร์พูลโดยสมบูรณ์แบบนะครับ ในขณะที่ทัวร์เอเชีย ก็ยังสามารถ ทำดีล กลางอากาศกันได้นะครับ ก็ติดตามนะครับ อุ่นเครื่องลิเวอร์พูลมี สาม นัด สอง นัดเอเชียนะครับ อ้อมีมีงอกมาอีกเนี่ยเราไม่รู้นะ แต่กับเอซีมิลานวันนี้นะครับ หกโมงเย็น สิบแปด สิบแปดนาฬิกาเศษๆนะครับ แล้วก็จะไปเตะบินไปญี่ปุ่นไปเตะกับ โยโกฮาม่ามารินอสนะครับ วันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ ก่อนที่จะกลับไป อังกฤษ เห็นว่ามีเกมกับบิลเบา สองนัดซ้อนเลยนะครับแอตแลนติกบิลเบานะครับ เออ มา มาไงไม่รู้วันนี้เพิ่งเห็น เราก็เพิ่งเห็นนะครับ วันที่สี่ที่ห้านะเตะกันสองวันเลยนะครับ วันที่สี่ ห้าทุ่มวันที่ห้า ตีสองอ่านะเตะกับแอตแลนติกบิลเบาก็ก็กระชับมิตรแหละแม่อย่าไม่ใช่เรียกกระชับมิตรอุ่นเครื่องนะครับ อุ่นเครื่อง ครับก็ ไม่รู้ว่าเป็นสนามปิดหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ เดี๋ยวใกล้วันมาติดตามวันที่สี่ที่ห้าสิงหาคมก่อน เกม Community Shield นะครับ วันที่สิบ สิงหาคมกับคริสตัลพาเลส น่าสนใจว่าเกม กับคริสตัลพาเลสเนี่ย มาร์เกฮี จะอยู่ข้างไหนนะครับ ติดตามนะครับนะเออนะก็มีฟุตบอลมาพอให้ ได้ผ่อนคลายในบรรยากาศที่ตรึงตึงตึงเครียดนะครับ ตามแนวชายแดนโอ้โหเช้านี้ ลุกลามบานปลายนะครับ แถบจังหวัดตราดก็มีการปะทะกันแล้วแล้วก็เกิดความเสียหายความสูญเสีย นะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งฟากฝั่ง ลาวใต้สปปลาวจำปาสักก็โดนลูกหลงนะครับ ฟังว่าเป็นปืนใหญ่จากฟากฝั่งกัมพูชา ไปตกในพื้นที่ บ้านเรือนของพี่น้อง ฝั่งสปปลาวนะครับก็ได้รับความเสียหาย ก็นี่แหละสงครามนะครับเราเองก็อยู่ในพื้นที่ชายแดนด้วยแม้ว่าจะ ลึกเข้ามาอีกพอสมควรนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ก็ติดตาม ข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับด้วยความห่วงใยพี่น้องทหารหาญที่ทำหน้าที่ปกป้อง ชีวิตและทรัพย์สินผืนแผ่นดินไทยนะครับใน ตลอดแนวชายแดนของไทยนะครับทุกภาคส่วนนะครับ รวมทั้ง เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับที่ได้รับผลกระทบตรงๆเลยต้องอพยพ หนีทิ้งบ้านเรือนเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยก็หวังว่าสถานการณ์ จะไม่ลุกลามบานปลายมากไปกว่านี้นะครับแล้วก็ จะคลี่คลายได้แนวทาง ได้หาทางออกกันร่วมกันอย่าง นะก็สงครามนี้ไม่เป็นผลดีกับใครแต่ว่า เหมือนมันเรามาถึงจุดนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกส่วนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องไทยตามแนวชายแดนและทหาร ทุกคนทุกท่านครับผม ยินดีที่พบกันนะครับมีสุขทุกคนวันนี้สวัสดีครับ